เรียบร้อยแล้วนะครับ ผายิงหนู60เซน ใส่ไกแล้วก็ยิงได้นะครับ ลำนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ลำนี้มีเจ้าของแล้วครับ ก็จะส่งให้น้า แกประมาณ หลังสงกรานต์นะครับเพราะว่าผมรอไกลอยู่60เซนนะครับ ถ้าไกลมาก็เตรียมจัดส่งให้น้าแก แถมลูก2ลูกนะครับ ลูกไม้หมาก แถมลูกไม้หมาก2ลูกนะครับ รอไกลมาก็เทสแล้วก็จัดส่งครับ ก่อนจะส่งก็ต้องเทสดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจทรงประมาณนี้ก็สอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้ โทรมาสั่งก็ได้นะครับแต่ว่ารอประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับ ไม้ต่อทนๆนะครับ ยิงน็อตอย่างดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ผายิงหนูสั่นตอก60เซน